คลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าครับมาบ่ได้พามาหลงป่าหรอกครับมื้อนี้พามาเบิ่งเถาวัลย์หลงครับพอดีช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เพิ่นกำลังออกดอกครับตามป่าตามเขาก็สามารถพบเจอดอกของเพิ่นได้ครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังหาง่ายครับเพราะว่าเพิ่นมีดอกเบ่งบานให้เราเห็นเนาะครับ ครับสำหรับเถาวัลย์หลงก็เป็นไม้เลื้อยครับลักษณะใบของเพิ่นก็มีลักษณะใบสีเขียวครับ ท้องใบของเพิ่นก็มีลักษณะ เป็นสีขาวมันวาวครับก็คือถ้าเราเอามือสัมผัสหรือว่า ลูบท้องใบของเพิ่นครับเราก็สิรู้สึกว่ามีความ ความมันสัมผัสมือเราได้ชัดเจนครับถ้าเราเอามือลูบเบิ่งนะครับ บริเวณใต้ท้องใบของเพิ่นครับพี่น้องก็คงสังเกตเห็นเนาะครับเพิ่นสิมีลักษณะออกสีขาวๆครับ มีพายประหลอด อยู่ในตัวของเพิ่นครับ ลักษณะด้านหน้าใบของเพิ่นครับก็มีลักษณะใบเป็นสีเขียวนะครับเป็นรูปไข่ปลายใบแหลมครับ โคนใบของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นโคนใบมนครับขอบใบเรียบแล้วก็ มีลักษณะใบที่บาง จักเล็กจักน้อยครับ ลักษณะเถาของเพิ่นก็สิเป็นไม้เลื้อยไปตามต้นไม้ตามที่พี่น้องเห็นครับครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งดอกของเพิ่นครับว่าเพิ่นเป็นลักษณะที่มีความสวยงามเพียงใดเนาะครับ ที่พี่น้องเห็นนี่ก็คือเป็นดอกสีม่วงครับถ้าตามในตำราจริงๆครับที่บันทึกไว้ก็คือลักษณะดอกสีม่วงก็คือตัวเมียครับแต่ว่าทุกมื้อนี้เราก็นิยมเรียกเป็นตัวผู้ครับสำหรับดอกสีม่วงเนาะครับ ก็สิเรียกว่า สิเรียกตัวเมียนี่ดอกสีขาวนี่เป็นตัวเมียครับ พอมีความเชื่อว่าครับพืชและสัตว์ทุกชนิดครับ ถ้าเป็นตัวผู้มักสิมีสีที่เข้มแล้วก็สดใสกว่าตัวเมียเนาะครับคนก็เลยคิดว่า ดอกสีม่วงน่าจะเป็นตัวผู้มากกว่าดอกสีขาวครับสำหรับ ดอกของเพิ่นเนาะครับ คนในปัจจุบันก็เลยเอาดอกสีม่วงมาเป็นตัวผู้แทนครับแต่ว่าถ้าเอาตามในตำราจริงๆครับก็คือดอกสีม่วงก็ต้องเป็นตัวเมียครับดอกสีขาวก็คือตัวผู้ครับจึงสิถูกต้องในตามตำราที่บันทึกไว้เนาะครับ สำหรับคนความเชื่อของเถาวัลย์หลงครับก็คือเชื่อกันว่าถ้าเราพบเจอ ว่านชนิดนี้ครับอยู่ตามป่าตามเขาก็ เพิ่นบ่ให้ข้ามหรือว่าบ่ให้ลอดเครือของเพิ่นเนาะครับบ่ให้ลอดเถาของเพิ่นอาจสิเฮ็ดให้หลงป่าได้ครับ อันนี้คือคุณความเชื่อของคนโบราณที่สืบทอดกันมาครับก็ บ่น่าลบหลู่เนาะครับ แล้วก็มีบันทึกไว้ในตำราครับเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับว่าบ่ควรลอดหรือว่าข้ามเวลาเราเดินป่าครับไปไสมาไส ในถิ่นที่ไกลๆครับที่เราบ่ค่อยคุ้นเคยเนาะครับบ่น่าสิ ควรลบหลู่ หรือว่าก้าวข้ามหรือว่าลอดก็แล้วครับสำหรับเถาชนิดนี้เนาะครับ ถ้าพื้นที่ใดที่เราคุ้นเคยหรือว่า รู้จักชิน ตาปกติครับก็บ่มีปัญหาเนาะครับ การเข้าป่าหรือว่าขึ้นเขาต่างๆครับ ถ้าเราบ่ค่อยคุ้นเคยในพื้นที่นั้นครับเราไปก้าวข้ามหรือว่า เราลอดเถาของเพิ่นครับ อาจสิเฮ็ดให้มีการหลงป่าหรือว่ามึนงงได้ครับสำหรับเถาชนิดนี้ครับ สำหรับการนำมาปลูกไว้บ้านไว้เรือนครับ หรือว่าปลูกไว้ร้านค้าวัด ไว้ร้านค้าร้านขายครับ หรือว่าซุ้มประตู ทางเข้าต่างๆเนาะครับ ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ เป็นสิริมงคลแก่สถานที่หรือว่า ผู้ที่ไปมา หาสู่ครับ ลอดเข้าลอดออกก็สิเฮ็ดให้จิตใจ วกวนครับ เกิดเป็นเสน่ห์เมตตาแก่สถานที่นั้นๆครับเหมาะแก่ปลูกไว้ตามหน้าร้านค้าร้านขายได้ดีครับสำหรับ ว่านเถาชนิดนี้เนาะครับ ถ้าท่านใดปลูกไว้ร้านค้าร้านขายครับ เวลาที่รดน้ำครับเพิ่นก็ให้เสกด้วยคาถา มหาลาโภภวันตุเมครับเจ็ดจบทุกครั้งเนาะครับ ในเวลารดน้ำก็สิเป็นเสน่ห์ยิ่งขึ้นไปครับ เฮ็ดให้ทำมาค้าขายดียิ่งขึ้นไปครับสำหรับคุณความเชื่อของเพิ่นครับ หรือว่าเฮาสิใช้ทาง เป็นเสน่ห์เมตตาครับ เพิ่นก็ให้พกพาดอกหวานครับ ก็คือให้เสกด้วยคาถา กะละสติมหาลาโภโหตุภวันตุเมสามจบครับ ก็สิเกิดเป็นเสน่ห์เมตตาแก่ ผู้ที่พกพาดอกหวานครับ เพิ่นให้เสกสามจบทุกครั้งก่อนที่นำดอกหวานใส่กระเป๋าครับสำหรับในคุณความเชื่อของเพิ่นเนาะครับ สำหรับวันที่ควรปลูกครับก็คือควรปลูกในวันจันทร์ในช่วงค้างคืนของเดือนครับก็สิเป็นมงคลดีเนาะครับ เวลาที่เฮารดน้ำประจำครับก็คือ ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะสามจบเสมอครับ ก็สิเป็น มงคลยิ่งขึ้นไปเนาะครับสำหรับ การปลูกว่านชนิดนี้ครับ ครับพี่น้องก็คงสิได้เห็นลักษณะของเพิ่นทุกส่วนแล้วครับบ่ว่าสิเป็นดอกหรือว่าเป็นใบเป็นเถาของเพิ่นเนาะครับ ถ้าพี่น้องพบเจออยู่ตามป่าตามเขาก็ถ้าเราบ่คุ้นเคยในพื้นที่ครับควรหลีกเลี่ยงได้ก็ให้หลีกเลี่ยงเป็นดีที่สุดครับสำหรับเถาชนิดนี้เนาะครับ ถ้าเราคุ้นเคยในพื้นที่นั้นๆครับอาจสิบ่มีปัญหาหยังเนาะครับเพราะว่าเราคุ้นเคยในสถานที่ครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดติดตามและก็เป็นกำลังใจเสมอมาครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ